วิธีตั้งค่าสถานะในแชทของ ไอ จี แบบนี้นะครับ อ่า แบบตัวหนังสือเล็กๆตรงรูปโปรไฟล์เราแบบนี้ทำยังไง มาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป ไอ จี ของเพื่อนๆให้เรียบร้อยก่อนนะ จากนั้นถ้าเกิดใครอยู่หน้าอื่นอยู่นะครับ ให้กดไปที่รูปบ้านนะครับ ให้มันกลับมาที่หน้าหลักของ ไอ จี แบบนี้เลย แล้วก็กดไปที่เจ้ารูป อ่า ตัว Messenger ทางด้านบนตรงนี้ได้เลยครับ ที่เป็นรูปคอมเมนต์และมีสายฟ้า ของเพื่อนๆจะเป็นเครื่องหมายบวกอยู่อย่างนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้ได้เลย และตรงนี้เราก็พิมพ์สถานะหรือว่าข้อความที่เราต้องการแสดงให้คนอื่นเห็นได้เลยครับผม อย่างเช่นตัวอย่างผมจะพิมพ์คำว่า ว้าว แบบนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถใส่ได้ทั้งหมด หกสิบ ตัวอักษรนะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่มแชร์ทางด้านบนได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆของเราเนี่ยก็จะเห็นข้อความนี้บนรูปโปรไฟล์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนออกหรือลบออกทำยังไงก็ง่ายๆครับผม ในหน้านี้นะครับ ตรงข้อความทางด้านบนรูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆจิ้มลงไปได้เลย และเขาจะมีคำว่าเพิ่มโน้ตใหม่หรือว่าลบโน้ตนะครับ สำหรับคนที่ต้องการจะลบออกไปนะครับ ให้เลือกอันล่างครับผม คำว่าลบโน้ตแบบนี้ อ่ะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนของใครที่ต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ให้เลือกเป็นเพิ่มโน้ตใหม่ครับผม แบบนี้ แล้วก็พิมพ์โน้ตใหม่ที่เราต้องการแทนที่โน้ตเดิมลงไปได้เลย อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็กดแชร์เหมือนเดิม เพียงเท่านี้นะครับ ข้อความทางด้านบนก็จะเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง อ่ะ ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ